สวัสดีครับผมพิณบ้านท่าเรือครับผมมาเลยครับอัปเดดพิณบรรยากาศโรงพิณครับผม มีแดดฮ้อนครับผมอ๋อ ตักบันไดฝนสิมาครับ บ้านท่าเรืออำเภอนาว่านะครับจังหวัดนครพนมครับผม ท่าเบิงครับผมนี่ สั่งเป็นพิณอย่างไรเนาะ งานตามสั่งครับผมและติดออเดอร์แต่พิณโปนะครับก็ทยอยจัดส่งให้และทำให้ครับผม ครับผม ครับพิณโป่ง หน้าไม้สวยๆ ครับบรรยากาศทาสี นี่ไม้ท่อนเดียว ครับ นี่ขัด ไปให้ละเอียดแล้วครับแล้วค่อยไปลงสีครับผม ปิดโป่งธรรมดานะหน้าไม้ อืม ครับ เราจะเคลือบสี สดครับ สวย สามสี่รอบครับผม นี่หาไม้ท่อนเรือ โป่ง ไม้ท่อนเดียว กินโป่งธรรมดาครับหนึ่งพันบาทนะครับนี่ครับ ไปหัดไว้ดีดไว้โชว์นะครับ อืม บรรยากาศ ช่างไม่อยู่
มันบ่มันบ่แม่นดำแน่ครับ
น้ำกลม สามคอนแทค
ครับ ผมอยู่อะไรกันเนาะ
พญานาคสามคอนแทคครับเดี๋ยวน้ำกลมนะครับ เป็นบรรยากาศนะครับ อืม แกหัวครับผมหัวพญานาค หัวหงส์ครับรูปแบบ ครับงานสั่งครับนะครับนี่ นี่ หลากหลายนะฮะ ไม้ขี้เหล็ก กีตาร์ไม้ขี้เหล็กครับผม ไม้ลัก หลากหลายนะครับหัว ครับ นี่ น้ำทรงเหมือนกีตาร์ครับปลายแหลมหน่อยนี่ ปลายแหลม ครับผม สั่งนะฮะ นี่มาดูตรงนี้ นี่พินไม้ตันก็มีนะครับนี่พินตัน หัวหงนี่จำเลยหัวหง เดี๋ยวน้ำกลม ออกมาท่อนเดียว ครับ นี่เห็นรูปแบบไว้ครับผม นี่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับขึ้นรูปไว้ครับผม จะจะขัดอีกนะครับ เห็นไหมสักทอง ครับ อัปเดตให้เบิ้งครับเพจออกมาเองแก้วของพญานาค ลายไม้สักทองเลยนะครับ นี่ครับเป็นโป่งไฟฟ้า ทำขึ้นมาในแจ๋วเลยนะครับ ครับ ดูครับ นี่ข้างซ้ายของหงนี่ ครับขึ้นมาแจ๋ว มาท่อนเดียวสวยๆนะครับ มาดูบรรยากาศสดๆนะครับ พิณที่กำลังผลิตนะครับ นี่หัวหง หลายแบบหลายรุ่นเลยครับผม สั่งนะครับออเดอร์เยอะหน่อย แต่ว่าจะเป็นสาม contact นะครับพญานาค ไม้ขี้เหล็กกีตาร์ สาม contact นะครับ สั่ง contact อันนี้ขึ้นรูปทรงไว้นะครับอ่า เปล่า พิณบ้านท่าเรือนะครับ ครับผม นี่ก็เขาหนาหน้านะครับผมในเรื่องไถหน้านะครับนี่บรรยากาศแดดฮ้อนนำกับผมนี่ครับผม ผมอัปเดตให้เบิ่งที่โรงงานพิณบ้านท่าเรือนะครับผมสำหรับลูกค้าที่สั่งทำนะครับอาจช้าหน่อยก็สี่ห้าวัน ประมาณนี้ นะครับ ทำแบบเดี๋ยวพิมพ์เสร็จออกมานะครับเดี๋ยวรีวิวให้ดูครับ สวยๆ พิณบ้านท่าเรือ บรรยากาศ ครับผมหลังจากมาดูพาดูที่โรงงานครับโรงงานอัปเดตพิณโรงงานครับผมเรามาดูพิณนะครับเสร็จ ใหม่ๆนะครับนี่ นี่จะเป็นพิณไฟฟ้านะครับผมสาม contact ของพญานาคนะครับนี่ นี่จะเป็นพิณไม้ตันอะไรนะครับผมพญานาคนะครับ นี่ สาม contact ไฟฟ้า สวยนะครับหยดน้ำกลมนะครับนี่เขาเรียกว่าหยดน้ำกลม นะครับ สามารถครับ ครับตัวนึงครับนี่มาดูเสร็จใหม่ อันนี้จะเป็นโป่งไฟฟ้าครับสาม contact นะครับนี่สาม contact เหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นหยดน้ำปลายแหลมนะครับนี่ปลายแหลมมันจะมีแหลมๆหน่อยหยดหยดน้ำปลายแหลม นี่ครับโป่งไฟฟ้าสาม contact ครับ ตัวนี้จะเป็นโป่ง ครับ ตัวหนึ่งครับผมรูปแบบจะเป็นแบบทรงกีตาร์นะครับตัวตัวนี้จะเป็นไม้ อ่าไม้ตันนะครับเป็นพิณไฟฟ้านะครับอ่าทรงเอากีตาร์สีดำ นี่ นี่ทรง กีตาร์ ครับผม แจ่ม นี่ กีตาร์ เป็นพิณไฟฟ้านะครับตัวนี้ หรือลูกค้าอยากได้โป่งก็มีนะครับอ่าจะทำให้ สาม contact ตัวไหนครับนี่ก็เป็น โป่งไฟฟ้าสาม contact อ่าเป็นทรงนี้นะครับทรงไวโอลีนก้นเป็ดนะครับนี่มาชั้นเดียวนะครับ รุ่นนะครับนี่ ทรงก้นเป็ดนะครับ นี่ สาม contact ตัวปรับเสียงทุบกลางแหลมสวยนะครับ นี่แล้วก็หยดน้ำกลมส่งไวโอลีนนะครับโป่งไฟฟ้าสาม contact นี่ครับ หลายไม้เลยนะครับ นี่ สวยสาม contact เสร็จใหม่ๆนะครับ อ่ายังไม่ติดโน้ตให้ นะครับที่รีวิวนี่คือพิณเสร็จใหม่ๆนะครับ สำเร็จแล้วนะครับ เตรียมจัดส่งนะครับ น้ำกลม โอเคครับผม สำหรับที่ลูกค้าที่สั่งทำนะครับ ก็ผลิตนะครับตามที่รีวิวไปนะครับผม ถ้าเสร็จแล้วจะมารีวิวให้ดูครับผมโอเคครับผม บรรยากาศนะครับโรงพิณบ้านท่าเรือนะครับ เพื่อนนาว่านะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ครับผม อ่าเบอร์โทรโดยตรงเลยก็ได้นะครับผม อ่า หรือว่าทางไลน์นะครับอยากดูรูปอยากสั่งแบบทำแบบนี้กับกดจัดให้นะครับผม อาจจะช้าหน่อยครับตามคิวนะครับเพนเสร็จแล้วผมก็จะอัปเดตให้ดู พิณบ้านท่าเรือขอบคุณครับ